สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ของดเรื่องเล่าเอาไว้สักวันนะครับหันมาดูอะไรที่มันกากๆกันสักนิดให้จิตแจ่มใสกันมั่งดีกว่า ว่าเขาไปนั่น <laughs> และที่เพื่อนๆกำลังชมกันอยู่นี้ก็คือสถานที่ที่ผมใช้ผลิตคลิปในการทำช่อง YouTube ของผมในช่วงปี 2 ปีหลังมานี่นะครับ ซึ่งก็อาจจะเรียกให้มันดูหรูหน่อยว่าสตูดิโอก็น่าจะได้นะเนาะ และนอกจากจะเป็นสตูดิโอของผมแล้วมันก็ยังเป็นห้องอาหารห้องนั่งเล่นห้องนอนเล่นหรือเผลอๆก็กลายเป็นห้องนอนไปเลยก็มีครับ และที่ที่แห่งนี้ก็มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับผมส่วนมากแล้วก็จะเป็นพวกขยะ <laughs> ไม่ใช่ละ และนี่ก็จะเป็นตู้สำหรับเก็บเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆของผมนะครับคือผมเป็นคนที่ว่าชอบทำอะไรประเภท DIY อะไรทำนองนี้แหละ อันที่จริงก็มีอุปกรณ์ต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดละครับแต่ไอ้พวกลูกๆหลานๆผมเนี่ยสิมันก็มาจิกเอาไปบ้างก็เลยเหลืออยู่เท่าที่เห็นนี่แหละ ส่วนนี้ก็เป็นสวนผักกาดของผมเองแหละครับซึ่งผมก็เพิ่งจะได้รังสรรค์มันขึ้นมาเมื่อวานนี้เองก็หวังว่ามันจะรอดและก็เจริญเติบโตงอกงามให้ผมได้ภาคภูมิใจบ้างนะครับว่าตูนี่ก็ปลูกพืชผักเป็นเหมือนกันนะเฮ้ยอะไรเงี้ย ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราก็มาทักทายกันแค่พอหอมปากหอมคอก็พอนะครับก็อย่าลืมติดตามคลิปเรื่องเล่าของช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย